โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มี คนขอมานะครับเยอะนะครับว่าอยากเห็นบูมยาวออกงานนะครับผม ที่จริงเขาอยากเห็นแคทนั่นแหละออกงานแคทบูมยาวออกงานแต่ว่าผมจะเอาโกเบออกให้ดูก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวแคทตามมาทีหลังแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นโกเบ210รุ่น10แล้วกันนะผมแล้วนี่มันคืออะไรวะเครื่องเสียงเลยนะโอ้โหเครื่องเสียงไปยัดอยู่เครื่องยนต์นี่นะ มันไม่ไหม้กันเลยวะ โอ้โหให้ตายเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเที่ยวขึ้นหางโรเบตโอ้โหหางโรเบตมันสีเดียวกันกับรถแมคโครเลยนะครับผม เฮ้ยทำไมมัน5 โมงแล้วใจเย็นดีโอ้โห ใจเย็น5 โมงได้ไงอะลูกพี่ ไปเดี๋ยวเราออกงานกันเลย นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปขุดทรายมากองไว้ขุดทรายมาตากไว้นะครับทุกคน ขุดทรายมาตาก ข้างบนนะครับขุดทรายในหนองอ่ะมาตากไว้ข้างบนนะครับแล้วมึงเลี้ยวอะไรยากขนาดนี้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์เลยแล้วกันนะผมบูมยาวขึ้นไม่ยากครับทุกคน นะมันมีบันไดอยู่แล้ว ครับไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกันครับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะทุกคนนะ คือเครื่องคันนี้มันจะเร่งแบบเร่งดังมากนะครับ ก็ ขออนุญาตลดเสียงหน่อยแล้วกันนะครับผม มันจะดังมากนะครับผม มันจะดังจริงๆนะครับทุกคนนะครับ นะครับมาเดี๋ยวลุยกันเลย มา มึงค้างมา มึงจะค้างอะไรนักหนามา มึงจะค้างทำไมนักหนาเนี่ยเร็วๆดิ เร็วๆดิ เร็วๆดิ เตือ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  คือวันนี้เปลี่ยนมาขับบูมยาวนะครับผมซึ่งบูมยาวนี่มันเร็วมากนะทุกคนนะ เร็วจริงๆนะทุกคน แล้วรถมึงจะสั่นทำไมวะเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับผมต้องค่อยๆขึ้นนะทุกคน ดูแท็กนะครับผม ดูแท็กนะครับนี่ โอเค คือแท็กคันนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะทุกคน แต่ข้างบนนี่สวยอยู่นะครับ วันนี้ต้องใช้หางโรเบตครับเพราะว่า ถามว่าใช้ตัว ธรรมดาได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าเราใช้โรเบตจะดีกว่านะครับ โอ้ โหเจแม่งเร็วยิ่งไปเลย โอเค นะผมไปเดี๋ยวปิดประตูกันเลย ปั๊บโอ้โห สุดยอดเลยเฮ้ยสติกเกอร์นี้สวยมากเลยเนาะเนี่ยนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราโรงงานกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราย้ายไปโรงงานกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันโลดนะครับผม ไปกันเลย เฮ้ยเอาเดี๋ยว เอาเหี้ย เจน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อมันต้องไอ้นี้ก่อน แม่งเอ้ยมันต้องไอ้เขาเรียกว่าอะไร โอ้โหกูยังไม่ไปถึงไหนเลยครับลูกพี่ครับกูยังไม่ไปถึงไหนเลยครับโอ้โห โอ้กูยังไม่ไปถึงไหนเลยครับเนี่ยอะไรวะเนี่ย คือมันต้องเอาหางขึ้นก่อนครับเอาหางขึ้นก่อนนะแล้วค่อยไอ้นี่ หางขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาพ่วงลง หางขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาบูมลง กูจะเดินขึ้นเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างด้านๆเลยเดินขึ้นเลย โอ้เฮ้ยใจเย็นเดินขึ้นเลยครับผม โคตรกวนตีนอ่ะ มันต้องหางขึ้นก่อนนะทุกคนนะ มันน่าจะชนกับแมคโครนะเมื่อกี้ผมลืมไง มาทีนี้เอาหางขึ้นก่อนเลย ปึ๊บนี่เอาหางขึ้นมาไม่น่าจะคว่ำแล้วมั้งเนี่ย โอเค แมป นะครับผม แม นี่เอาหางขึ้นก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมัน เจน อ๋อเหมือนมันวางไม่ได้ครับทุกคนโอเควางไม่ได้กูก็ไม่วางอ่ะ เหมือนมันจะวางไม่ได้ครับ เหมือนมันจะวางลงไม่ได้นะเหมือนมันติดอ่ะ ใช่ดูดิ วางได้ไหมน่ะวางไม่ได้วางไม่ได้ โอ้หางแม่ง หางโอ้โห หางขี้เหร่มากครับ แม่งวางก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยจริงไม่ไรครับขี้เกียจเปลี่ยนนะ เดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> มันไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนครับผมโอ้หนัก เอาเหี้ยติดอีก โอ้โหแล้วกูจะไปได้ไหมในวันชาตินี้เนี่ยฮะ โอ้ตายแล้วเอา โอ้ตายตาย ตายอย่างนี้ตายเลย ตายเลยอย่างนี้ จะไปไงวะเนี่ย ไปไงวะเนี่ยจะดันยังไงวะเนี่ย กูจะดันมึงยังไงเนี่ย <laughs> จะดันมึงยังไงเนี่ย ตายตายตาย โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน อย่างนี้ตายเลยครับแบบนี้โอ้โห ไม่ไหวครับแบบนี้นะ ไม่ไหวนะเจอแบบนี้ เอางี้ ครับ กูไม่เอาแม่งแล้วหางโรเบิร์ตคันนี้ ไม่ต้องเอาละ เอางี้ผมจะขึ้นรถไอ้นี้ให้ดูเลยนะครับทุกคน โอ้ยเอ้ยนี่ก็ค้างจัง เดี๋ยวขออนุญาตเอาพ่วงมาก่อนแล้วกันนะทุกคนเอาเอ้ยไม่ใช่พ่วงเลยเอา10 ล้อมาเลย12 ล้อนะครับหาง12 ล้อมาเลย นะครับผม อันนี้คือเกมค้างนะทุกคนคือแบบ มันเชี่ยมากนะครับ มาทุกคนว่าผมจะไปขึ้นบนรถคันนี้นะทุกคนนู่นอะรถคันนู้นอะ เดี๋ยวจะไปขึ้นให้ดู นะครับขึ้นได้นะขึ้นได้รถคันนี้ก็ขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องโรเบตนะครับอันนี้ก็ขึ้นได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนี่ย ไม่ไหวโรเบตไม่ไหวมันบ้ามากเลย มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนี่ย การขึ้นแบบ ไม่ใช่หางโรเบตมันจะขึ้นยังไง มาโอ้แอร์เย็นฉ่ำครับผม เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ มองเห็นแท็กอยู่นิดเดียวนะครับ เนี่ยนะ ขึ้นได้นะ จากนั้นก็เดินไปเลย ปึ๊บโอ้โหดูมัน ดูทิ้งน้ำหนักลง โอ้โหขึ้นได้สบาย นะครับเห็นไหมไม่ บูมจะบูมสั้นบูมยาวขึ้นได้หมดครับรถแบบนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องบูมสั้นนะครับ นี่เห็นไหมขึ้นได้นะครับไปได้หมดอ่ะ ขอแค่บอกเท่านั้นเองนะผม คือโอ้โหดู รถแม่งอย่างเร็วอ่ะทุกคน มันเป็นบูมยาวได้เลยเนาะเวลา มันจะฟึดฟาดฟึดฟาดเลยเนาะบูมยาวเนาะนะครับผม นี่เห็นไหมขึ้นได้หมดครับไปดีๆเราก็ไปหน้างานกันเลย กูไม่ เอาแม่งแล้วโรเบตเลย ไม่ไหวอ่ะไม่ขับมันติดนิดติดหน่อยก็หยุดแล้วโอ้โห ทีนี้เราจะไปทางไหนเนี่ยอุ้ยทำไมรถมันรู้สึกหนักๆวะเนี่ย เดี๋ยวลงทางนี้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูทางก่อนแล้วกันนะทุกคนนะอุ้ยรถหนักชิบหายเลยทุกคน เบรกก็เฮ้ยรถเอียงว่ะเดี๋ยว รถเอียงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เอียงนะ รู้สึกไปเองเหรอวะเนี่ย ผมรู้สึกไปเองแล้วอ๋อมันต้องเลี้ยวซอยนี้ใช่ไหม ขออนุญาตบินดูเราก่อนแล้วกันนะครับผม มันต้องเลี้ยวซอยนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ต้องลงมานี่กูจะเลยไปไหนเนี่ยนี่ต้องขุดตรงนี้นี่ทรายเต็มเลยเนี่ย นี่ครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปเลย ใจเย็นนะพี่นะเฮ้ยมึงอย่ามีใครชนนะเว้ย โอ้โหนี่ข้อเสียก็คือมันล็อกไม่ได้นะ โอ้โหบูมอย่างยาวเลย ยาวมากเลยนะ10น่าจะ18 เมตรถึง20 เมตรอะประมาณนั้น นี่มันจะชนหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวจะชนหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าชนหรอกมั้ง เฮ้ยกลัวชนที่ผ่านเลยวะ เลี้ยวเยอะไม่ได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปขุดทรายข้างล่างนะทุกคนนะขุดมาตากไว้นะขุด เขาเรียกว่าอะไร ขุดกระจายกันมาตากไว้นะผมนะ ก็ประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคอันนี้ปล่อยไหลแล้วก็ผมไม่กล้าเร่งกลัวรถมันพังรถมันตก กลัวมันตกมากเลย บูนบูนบูน นี่เราไปเสียเวลากับไอ้บ้านั่นแหละนะ เสียเวลากับไอ้ รถไอ้นั่นอะ หางโรเบียตอะนะครับไปเดี๋ยวลงเลยแล้วกันนะครับผม เวลาลงก็ไม่ยากครับลงเดินลงเลย เดินลงเลยครับนี่เดินลงไปเลย โอ้มันเร็วนะ คือมันเป็นบูมยาวครับมันแตะทีเดียวมันจวดไปเลยอ่ะมันพุ่งพรวดไปเลยนะครับ แต่ว่ามันบังคับตามมือมากนะครับ บังคับได้ตามมือมากเลย เร็วมากนะรถคันนี้ ใช่เล่นๆนะเร็วเร็วจัดเลยนะครับ เร็วกว่าบูมสั้นอีกอะคิดดู ไปเดี๋ยวเราไป หน้างานกันเลยครับผม รถอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคน แต่ก็ไม่น่าจะดังหรอกนะผม อันนี้นี่คือกดเองนะเนี่ย กดเองเลยครับ มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ คือเราต้องเอาทรายมา วางไว้ข้างบนใช่ไหม โอ้ บูมยาวครับสาวได้สาวเอาครับทุกคนครับ บูมยาวๆสาวได้สาวเอาอ่ะ แม่มา โอ้โหยาวชิบหายเลย โอ้ยาวมากเลยเนี่ย แล้วแบบเร็วมากแล้วด้วยนะ แล้วกูใส่กล่องไว้ไหนอะกล่องไม่ดีเลยแล้วกันนะ โอ้โหแม่งอย่างเร็วอะทุกคน เรามาดูมองนี้กันนะโอ้โคตรเร็วอะ โอ้โหแต่อันนี้มันบังอะ โอ้เร็วมากเลยนะ อย่ามีใครมาขวางทางนะเนี่ย ชนเปี้ยงเดียวเดี๋ยวหายไปทั้งตัวเลยนะ มันเร็วมากเบรกไม่ทันนะครับ โอ้เร็วจริง โอ้เร็วมากอ่ะโอ้ยเอ้ยอย่างเร็วเลย รถอะไรเร็วขนาดนี้วะเนี่ย เร็วเกินลูกพี่เร็วเกิน <laughs> โอ้โหเร็วจัดอ่ะ อันนี้มันลอกทรายแล้วคนนะมันลอกทรายนะครับ ไม่มีใครสู้ได้ครับถ้าเร็วแบบนี้ โอ้ดูบุกกี้ยังใหญ่เลยทุกคน บุกกี้ยังใหญ่อะ แหม ยืนอยู่ข้างบนเลยครับไม่ต้องลงไป ไอ้เฮียมึงก็เร็วเกินไปบางทีนะผม <laughs> แหวบ จวดครับผม เร็วมากอ่ะทุกคนเร็วมากเลย นั่งมุมมองดิว่าเริ่มจะเป็นยังไงวะเนี่ย มันเร็วจัดเลยครับ แหวบเนี่ย เร็วจัดๆเลยอ่ะเร็วแบบจัดจ้านในย่านนี้อ่ะนะผม จัดจ้านในย่านนี้มากๆเลยนะผม ปึ๊บ แวบดี โอ้ดินแม่งแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มอ่ะ โอ้ถ้านั่งขับทั้งวันนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้มันหมุนไปหมุนมาเนาะ หมุนไปหมุนมาอยู่นะครับตีโอ้โห งานของเราก็คือเอาทรายไปตากไว้นะครับก็คือตักทรายขึ้นมาไว้ข้างบนแหละแล้วก็ตากไว้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะมีรถมารับเองนะครับ โอ้ เฮ้ยตักได้นิดเดียว เหี้ยอย่างเร็วอะทุกคน โอ้เร็วมันเร็วเร็วเกินไปบางทีอะ แล้วปรับอยู่ที่เท่าไหร่วะผมขี้เกียจไปกลับไปมันเดี๋ยวมันค้างอีก แหม แป๊บดีโอ้ย เยี่ยมันอย่างเร็วเลยทุกคน ยังเร็วอ่ะโอ้ กูยังไม่ทันทำอะไรกูแค่สวิงมาดิมัน ทรายเข้าไปอยู่ในบุ้งกีแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันอย่างเร็ว เร็วจัดเลยอ่ะดูดิ โอ้ เร็วจัดเลยอ่ะโอ้โห เร็วเกินไปลูกพี่บางทีอ่ะ โอ้เร็วจริงนะทุกคนนะ โอ้ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหทรายอย่างเยอะเลย โอ้โหรอยดูรอยตักดิ อันนี้ข้างบนนะ ตักมาตากไว้นะทุกคนนะ โอ้ดูรอยเราทีดิโอ้ได้อย่างโอ้ได้เยอะมากเลยตักแป๊บเดียว โอ้โห ตักทั้งวันไม่ต้องห่วงครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเต็มอะนะครับผม ไหนลองเปิดประตูออกไปดิ เปิดประตูขับครับผม แดดมันก็จะส่องนิดนึงนะครับผม โอเค แป๊บ ปึ๊บนี่ โอ้หวดครับผม ปึ๊บนี่โอ้โห โอ้ เร็วจัดอ่ะโอ้โห เร็วจัดโอ้โห เวลาสวิงนี่โอ้โห เวียนหัวมากครับแทบมองอะไรไม่ทันอ่ะ สวิงเร็วมากครับ อยากให้รถทุกคันเป็นแบบนี้จริงๆที่จริงบูมยาวเนี่ย ถ้าเอียงแบบนี้ เขาไม่แนะนำนะครับผม คือรถต้องยืนนิ่งๆต้องยืนตรงๆนะทุกคน นะบูมยาวนะสำหรับบูมยาวนะอ๋อแล้วกูจะดับเครื่องทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวกูจะดับเครื่องทำไมวะเนี่ยเอ้า เอาเชี่ยขึ้นรถไม่ได้อีกเอ้าขึ้นรถไม่ได้ เอ้า ขึ้นรถไม่ได้ เอ้าอะไรวะเนี่ย ขึ้นรถไม่ได้เฉย เอ้า กด E ไม่ได้ครับ อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอ้า เยอะอะไรครับเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ กวนตีนที่ใหม่อยู่ดีรถก็บั๊ก อยู่ดีก็เด้งออกจากรถแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ ขับไม่ได้ใช้ไม่ได้เอ้าอะไรครับเนี่ย เอ้าผมเองก็งง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ